ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างเหรียญมา สองชนิดนะครับ แต่ก็เป็นสามเหรียญสามปีพศเช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับมาชมกันในเหรียญห้าบาทและเหรียญสิบบาทนะครับ ที่ ค่อนข้างจะมีราคาประเมินไว้ที่ สูงนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆในส่วนนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสม มือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ เนื่องจากว่า ได้มีการเรียกเก็บคืน เหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ในบ้านเรากันต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาฟังเรื่องราวของ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องของเรานะครับ ก็คือช่อง มารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการ หาข้อมูลและจัดทำคลิป มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันที่ เหรียญแรกกันเลยนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สภาพของเหรียญนะครับ รายละเอียดของเหรียญก็ยัง สวยงามและชัดเจนนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่มี ความสวยงามมีเอกลักษณ์ในตัวอยู่แล้วครับสำหรับ เหรียญห้าบาทรุ่นชนิดหนาชนิดนี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ คิวโปนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ เราก็มาดูขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ที่เห็นขาวๆกับสีแดงๆผสมกันนั้นก็คือส่วนผสมนะครับ ระหว่างเนื้อนิกเกิลนะครับ กับเนื้อทองแดงนะครับ มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ด้านบนของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนตามด้านหลังนะครับ ตามกันมาครับ ก็เป็นจะปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้ครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างถือว่าจะน้อยนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับอัตราส่วนของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ และอีกอย่างนะครับ อย่างที่แจ้งไว้ไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งรายละเอียดของเหรียญนะครับ ก็ยังชัดเจนสวยงามเช่นเดิมนะครับ ตามแบบฉบับของเหรียญสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นั่นเอง ขออภัยนะครับ เหรียญสิบบาท ซึ่งเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับ โลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับเราก็มาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับมีทั้ง เลขไทยและเลขอาราบิกโดยที่จะมี ข้อความ คำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ หก สิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าอย่างเปรียบเทียบ กับอัตราส่วนของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมาก แล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเหรียญ สิบบาทครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ มียอดผลิตที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับยังไม่ ไม่ถึงสิบล้านเลยนะครับสำหรับยอดผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับเราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช หรือว่าพ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับส่วน ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ส่วนขอบนอกของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เราก็มาดูด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับซึ่งอักษรเบลนี้นะครับมี จัดทำขึ้นมาเพื่อนะครับอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ส่วนด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็น เลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้มียอดผลิตอยู่ที่ เก้าล้านนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิต ออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสม กันไว้นะครับ เนื่องจากว่ามีข่าวหลายกระแสนะครับต่างๆนานาว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ราคาอาจจะสูงขึ้นอีก หลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีการเก็บคืนและนำไป หลอมเพื่อผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบนั่นเองนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้ณปัจจุบันนะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเหรียญแบบไหนมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ